ประตูสู่ลันตา ศาสนารุ่งเรืองเมืองปามยางมี คนดีศรีคลองยาง สกรระดับตำบลคลองยาง เป็นตำบลแรกเมื่อเข้าสู่อำเภอเกาะลันตา เป็นประตูสู่ลันตา ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ได้รับความอนุเคราะห์อาคารเรียนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองยาง ภายใต้การบริหารงานของนางมนทิพย์บุญมณี ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเกาะลันตา โดยมีนางสาว Jirawan R รันวาสี เป็นครูศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบล มีคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาจำนวน 10 คน โดยมีนางสาวภารัสยาชาใหญ่ เป็นประธานกรรมการ และมีคณะกรรมการสกร ระดับตำบลจำนวน 10 คน โดยมีนายเจือคงบรรนึก เป็นประธานกรรมการ
สกร ระดับตำบลคลองยาง มีบทบาทและภารกิจในการจัดส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
ขอเชิญทุกท่าน พบกับรายงานผลการดำเนินงานของสกร ระดับตำบลคลองยาง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเกาะลันตา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ดังนี้
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ส่งเสริมและจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ประชาชนทุกช่วงวัย ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ดังนี้ 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร ระดับตำบล ในวันประถมนิเทศนักศึกษา และในวันพบกลุ่มของนักศึกษา 2. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ซึ่งจัดร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา และธนาคารธกส สาขาย่อยอำเภอเกาะลันตา โดยมีกิจกรรมหมุนเวียนเปลี่ยนสื่อ กิจกรรมยืมคืนหนังสือ และกิจกรรมแนะนำหนังสือ อาชีพด้านการเกษตร 3. กิจกรรมหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย จัดณโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ 4. กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ปั่นความรักด้วยความรู้สู่น้อง จัดให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านขุนรายา ตำบลคลองยาง 5. ร่วมจัดกิจกรรม 2 เมษาวันรักการอ่าน จัดณห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา ซึ่งกิจกรรมที่จัดมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรม เกินค่าเป้าหมายที่กำหนดทุกกิจกรรม
จัดโครงการการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองดังนี้ 1. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการการเลี้ยงชันโรงจำนวน 42 ชั่วโมง จัดณศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านต้นทาง โครงการช่างทาสีจำนวน 40 ชั่วโมง จัดณสกรระดับตำบลคลองยาง โครงการการทำสบู่และสครับจากน้ำผึ้งและสมุนไพรจำนวน 20 ชั่วโมง จัดณแปลงเลี้ยงผึ้งบ้านเขาฝาก โครงการการทำปลาหวานจำนวน 6 ชั่วโมง จัดณโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลคลองยาง โครงการทำไม้กวาดจากก้านมะพร้าวจำนวน 12 ชั่วโมง จัดณสกรระดับตำบลคลองยาง
2. การพัฒนาทักษะชีวิตและพัฒนาสังคมและชุมชน จัดโครงการกินเป็นอยู่เป็นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 3 ชั่วโมง จัดณโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลคลองยาง โครงการการเพาะปลูกถั่วเพื่อการพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดณอาคารอสม บ้านร่าหมาด ซึ่งทุกโครงการที่จัดมีค่าเป้าหมายเกินกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดทุกโครงการ
การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกร ระดับตำบลคลองยาง มีนักศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ภาคเรียนละ 53 คน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม และแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มากกว่าร้อยละ 80 จากจำนวนนักศึกษาทั้งหมด นักศึกษาเข้าทดสอบ NNET ทั้งสองภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 และมีนักศึกษาสอบได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 5 คน มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คิดเป็นร้อยละ 89.92 และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 87.34
นักศึกษาสกร ระดับตำบลคลองยาง มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนดในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100
นักศึกษาที่จบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 26 คน มีนักศึกษาที่นำความรู้ไปใช้ในการดำรงชีวิต นำไปใช้ในการทำงานจำนวน 9 คน นำไปใช้ในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 96
สกร ระดับตำบลคลองยาง จัดกิจกรรมและเข้าร่วมกิจกรรมกับเครือข่ายในพื้นที่ ในปีงบประมาณ พ.ศ.
2568 ดังนี้ 1. นำนักศึกษาร่วมจัดกิจกรรมจัดบูธวิชาการ ในกิจกรรมโครงการเปิดบ้าน Open House เครือข่ายโรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ 2. นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาแกนนำและเยาวชนตำบลคลองยาง เครือข่ายบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกระบี่ และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองยาง 3. ส่งนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรม วัยใสใส่ใจเพื่อน เครือข่ายบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกระบี่ และองค์การบริหารส่วนตำบลคลองยาง 4. ร่วมเป็นวิทยากร อบรมผู้ปฏิบัติงานเลือกตั้งมืออาชีพ ร่วมจัดกิจกรรม Big Day โค้งสุดท้าย รณรงค์การเลือกตั้ง ในพื้นที่อำเภอเกาะลันตา เครือข่ายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกระบี่ 5. ร่วมจัดกิจกรรม ปั่นความรักด้วยความรู้สู่น้อง เครือข่ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านขุนรายา ตำบลคลองยาง 6. ส่งนักศึกษาเข้าร่วมโครงการสตรอง จิตพอเพียงต้านทุจริต จัดโดยสำนักงานปปช จังหวัดกระบี่ 7. ส่งนักศึกษาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนตำบลคลองยาง เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน เสริมสร้างภาวะผู้นำ และคัดเลือกคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองยางชุดใหม่ ประจำปีพศ 2568 8. เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา วันต้นไม้ประจำปีของชาติ พศ 2568 จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลคลองยาง 9. เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยกิจกรรม สสปชต ขับเคลื่อนหมู่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียง ณ เทศบาลเมืองกระบี่ เครือข่ายสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกระบี่ 10. เข้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ร่วมกล่าวคำปฏิญาณ และรณรงค์ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกลาง 11. จัดกิจกรรมหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียง ณ หมู่ที่ 4 บ้านไทย ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา 12. เข้าร่วมกิจกรรมเปิดงานสบายกาบาย่าปาเตะ ณ ลานพิพิธภัณฑ์ที่ว่าการอำเภอเกาะลันตา 13. ร่วมประชุมคณะกรรมการโรงเรียนและชมรมผู้สูงอายุตำบลคลองยาง เพื่อจัดทำและปรับปรุงหลักสูตรที่จะจัดในปีงบประมาณพศ 2569 14. จัดกิจกรรมให้ความรู้สมาชิกและติดป้ายหมู่บ้านรณรงค์ไม่ขายเสียง ณ หมู่ที่ 4 บ้านไทย ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย แล้วงานตามนโยบายภารกิจเร่งด่วน ที่สกรระดับตำบลคลองยางได้ปฏิบัติมีดังนี้ 1. จัดการเรียนรู้ตามนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ดำเนินงานตามภารกิจ เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime 2. โครงการสุขาดีมีความสุข ปลูกฝังให้นักศึกษารู้จักใช้บำรุงและดูแลรักษา 3. สกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตร ที่เน้นการปฏิบัติและการฝึกทักษะอาชีพ สามารถนำไปสร้างรายได้ ส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านหลักสูตร ที่เน้นการปฏิบัติและการฝึกทักษะอาชีพ สามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้จริง ตามโครงการพัฒนาด้านทักษะอาชีพ นักศึกษาสกร ระดับอำเภอเกาะลันตา โครงการ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต 4. สกร ระดับตำบลคลองยาง ส่งนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขัน ตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต 5. ดำเนินงานเรื่องสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเข้ารับการประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเงิน 6. ดำเนินงานตามภารกิจล็อกเป้า เฝ้าฟื้นฟู ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา รวมถึงเด็กตกหล่น บริหารจัดการโอกาสทางการศึกษาของประชากรวัยเรียน 3-18 ปี ให้เข้าสู่ระบบการศึกษา 7. ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมอบรมการจัดทำสื่อการเรียนรู้ STEM Education ณ ห้องประชุมอันดามัน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง 8. เข้าร่วมประชุมขับเคลื่อนแนะแนวการศึกษาอาชีพ มุ่งพัฒนาศูนย์แนะแนวระดับจังหวัดสู่ความยั่งยืน ณ ห้องประชุมสำนักงานสกร ประจำจังหวัดกระบี่ 9. ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุม ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน และนำมาตรฐานการศึกษา ตามที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศกำหนดไปใช้ ในการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายภาคใต้ ณ โรงแรมหันษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 10. ได้รับมอบหมายให้เข้าอบรม ในโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษาประจำปีงบประมาณ พศ 2568 รุ่นที่ 1 โดยสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคใต้ ณ โรงแรมหันษาเจบี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา 11. ได้รับมอบหมายให้นำนักศึกษา ตัวแทนสกร ระดับอำเภอเกาะลันตา เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างความเข้มแข็งทางใจ ในวัยทีนด้วยระบบเพื่อนช่วยเพื่อน Hero Junior ณ โรงเรียนคลองยางประชานุสรณ์ตำบลคลองยาง อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ 12. สกร ระดับตำบลคลองยาง เข้ารับการประเมินศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล ผ่านการประเมินในระดับดีเยี่ยม 13. ได้รับมอบหมายให้ฝึกซ้อมและนำนักศึกษา เข้าประกวดสื่อสร้างสรรค์และนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมประเภทบอร์ดเกม เรื่อง สมรภูมิกู้อุณหภูมิโลก Battle for Earth Temperature ได้รับรางวัลชมเชย ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง
14 ได้รับมอบหมายให้ฝึกซ้อมและนำนักศึกษาเข้าประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องคลื่นขยะสู่คลื่นนวัตกรรม ได้รับรางวัลชมเชย ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง
จบการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ศกร ระดับตำบลคลองยาง สวัสดีค่ะ